สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีสุขสุกันเด้อพี่น้องวันนี้มาพบพกับสองบ๊อบบีใชยด้วยอีกิเก่าพี่น้องรายการคือบลูเรลงคลิปลายมือเนาะพี่น้องวันนี้บ๊อบบี้ชิมาเปิดคลองฝากจากซีชเกิตนาะนอกแฟนคุณจอยเรียกว่าหนานี่วัดเราเอามาสร้างมาตั้งแต่บ้านนอกนาะพี่น้องมาเบิ่งนคลองฝากฝากมาแต่ซีชเกตเปิดได้หาพี่น้องบลูเรยสิบฝากมาแต่เราเด้อฝากมาจากซีชเกิตวันนี้บ้านสืบได้ยังแน่เนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ ห่อผู้จอยนั่งนั่งไปนะนั่นนั่งจากที่ปว่าห่อกลวงกับห่อหกแห้งนอกไปหน่อยเดีว่าคลองเขาบพาท่นเกตนะเพราะว่าบุ๊บบาร์มี่ยังเนี่ยเนาะคลองมันกลับมาหอดมาขึ้นฝากมาล่ำโดดตุพี่หน่อยก็จะไปเอาหอดบ้านคนได้เลยยังวาชิมาเบิ่งกันเลยว่านี่ยังเนี่ยตอนีเว้าผู้จอยมาน้องนิ้วกับเซเลกาบเดี๋ยวไปหน่อยเลยเพราะว่าสิเปิดเทอะมนะเนาะสิเปิดเทอะหมนี่พี่น้อง

หน่วยนี้คือสีสเพื่อทำดอวยทำไปย่าเ่นี้ม่ากจะ้เอาไปเผาเลยนเนาะเผาอลยเด้เอาไปเผากินครับคนหูก้อมอมาหูกร้องเสียเพื่อหูกร้องกอบไลย

นไหมบอได้แต่นไม้บอน่เห็ดคมบ่เฮ็ดเพื่องเห็ดเพื่องด้วยต้มได้โอันี่แต่อมาป่นะฮะนี้เออเห็ดคมบมจเห็ดเพื่องเห็ดเพื่องนึงแลต้มเห้ตัวนั้นได้ใช้เห็ดคมนเฮ็ดเพื่อบูบูแต่ว่าใช้บงกป่นจะเ

กันคล้ายๆประมาณหาสิบบาทแม่บอกจะไหมุเคยสิตัวนี้ก็แม่กสจุดหงทุกททุกทุกทุกทุุกกทุกทุกุกทุกกกนุกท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 กทากทชกกุ่อทุกทุกกทุกทุกที่เมทททท ข่าฝากใ่ไหขาัสมสมกเ็ดตนเจ็ดเป็ดดอยดอยข่าฝากคือตบกุ้งทีกันเนตัวสับกุนะลายบอกได้ลายพี่น้องเอ้ยค่ะฝากแกคุมมาคุมนะข้าวสองสออแต่ก็มากันนี้มาตองามีกมูงมย่าไบอตอ ขี feld, ้จ yeah, sure, ่อยกระเริ่มคายบกคายดีเด้แต่งเงียบเงียบปั้นกันเนี่ยเงียบร้ายภาวาคายเองกันนะมึงเสานี่ฝนกระโตคิดว่าขีจ่อยได้สิเปิดจีบ่แล้วก็รงหนักนะรอกัจับดุชวยบอกกันว่าซองมึงเกือบจะเอาขีจอยสงสัยแล้วบกคายบ่ฝนตพุ่งขึ้นแต่งเลยมากจบาดเจ็บมากมันมันเสาเนา สบายน่างก็คือมันโตก็คือเนี่ยสิไปป่นเห็ดก่อนพี่นอ้องเอยนี่เห็ดเผือกนะ่ออะไรพี่นอ้องตอน,นาอาหารบ่ได้เอาเห็ดเผื่อเนาะเพราะว่าเอามาปีกก่อนนะพี่นอ้องอันนี้เสไปป่นเห็ดเผือกใส่ผักหอมหรือ<ม>กับหอมหอมหรือกับจีบกับิกอันนี้คือสมอีแม่เลยสมเมน่ะ ở mà bị sự kiện toàn xạo phải không Bốn tập sẻ bọn em Nên tạm bộ Chi nắng Chi mặc tiền mạnh Cao một Nắng của sự mà tầng té, bọn này nóng lên Tôi này Tôi kì mắt มันอ่อนกว่าเนี่ยจนมันแข็งนะมันดูเฮิงมันกระโบนเอามันหักแข็งมาเดินใหม่เรวมาแต่ซืเสตเตอร์แต่เนี่ยซื้อขาวกินกับปนเห็ดเพื่อชีนั่งกับกีดได้อยู่พี่น้อาเลยเป็นอากาศคนโตกแวะมาเกิด Mẹ đi, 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 hết đi, mẹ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  mẹ khá mẹ đi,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  mẹ mẹ đi, mẹ đi, มัเพีกันนี่เอาเทด้กนเนี่ยเพียกี่นคอนอน่ก้ใกนี่เพื่ออ่ใส้ได้เื่อซีสักกว cá à, tăng con ha phi nó Để cả xe bê xong cũng cho nhiều cái làng không Đây là hết cái hết đã không có rồi, thế tuần hôm đấy thì nó, à nó có mặt mùa mà, có mặt bài. Mà. Hôm Ăn thầy, để này, này phát hôm hoàn tăng hoàn thành phần chất lượng phát thì rồi bị thế này đâu hôm pháp bố mẹ hôm ông chẳng lắm chạy nó ạ mặt các mặt, nó ghê nó móc áo cái không. Từ tê, từ xỉ, từ nóng cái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  ្ទះ។វាំ្នៃទាំពីរដែល់ទៅ្ត់ទៅ្រាស់ខ្ញុំព្ល

sao bóp đĩa nó nữa nhỉ những hạt càng cười rồi nó là tuần như sáu จะได้ผมมีหมักหน้าผมเป็นยังเนาะเดี๋ยวบ๊บีสิเเรียมมากินใหม่เังไปให้คูจอยเนาะไปช่งนั้อยู่ข้างหน้าพี่น้องอเอ้แนวกินก็แล้วะเสบิ่นบบีแบ่งกันครับคู่จอยพราะว่าบีสิกินอยู่ท่นีกของคู่จอยจีนังน้ำอีม่ยจีนังุ่นเดแต่กระมุกนอมใหม่ที่คู่จอยเห็ดคล้ายเนี่ยแต่บาใพักกระเนี้ยตัวนี่ทางางาย่นบากิน้่ <laughs> thảo nhớ hoàn hôn Để cho hôn ấm hôn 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 sợi bao hôn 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 nó cứ hôn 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 Ăn hôn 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 rồi

nếu anh em à, ấp thôi, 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 thôi. có tội à? Phấn trang trí giấy, nón. có đốt khẩn thơ. Sẽ có những cái suông cụ แกมีแต่ซีชมพูพี่น้องเอฟซีซื้อมากกับซีชมพูชมพูเป็นนุ่งซีชมพูเป็นคือขาวเนยเนาะเดี๋ยวทำวับไปกินขาวก่อนเด้อพี่น้องเลยมันสะท้อนแค่เอาเอาใครจะคอยไอ้ที่เนี้ย กงเฮ็ดเพื่อนตัไปกเอาไปงน้ำได้เยไปละของน้ำนั้งคือจีรยแทะรเพื่อนน้นุ่งเอาอลงเส้นเดียงสออันนี้เราก็ว่ากัดเราแบเส

หรืออะไรเนี๋ยวเป็นแยกล้ังทีนช่ไหมคะแย่ไหม เขาพาแต่ท่านสันเล่หน่อยนีเนี่ยเอาั้ำเลยนะตู้กัท่านจีนข้าวหวานก้อนชิบะมัดชิบะบอมไทป่นอยนี่ยแคบบอมเป็นยังไงบ้าลองชิบบอมรเปล่ไปดูมาแส่่ันวดบอมอ คนนี้น Amb ่ะไปแล้วเพิ kommt, back, mond, ่ใส่ถ้าตกจาพอดีเลยมันเป็มันป่าเขเลยอาการไม่พอดีเดี๋ยวไปเชยมได้ประจารน้น้อแถวรับ้ đại thể thể ừ. không mà. này cái ừ. ừ. bao chân mát của nhà không của mát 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 ไปไหนใช้ป่นเนาะเปิดปเี่ยนี่ยออกมาดิมุกแกใช้ปนหงสา